เบิด เพิ่นคืนมาอยู่จ้ะ คืนมา คืนมาคือเก่าอะจ้ะ กำลังงาม ผู้ดูกินก็กินจ้า เอามาลวกกิน ก็มาส้มบักม่วงต้นเนี่ย เบิด เพิ่นคืนมาอยู่จ้ะ คืนมา คืนมาคือเก่าอะจ้ะ บ่ตายจ้ะ บ่ตาย ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ก็เพิ่นเกิดเองเนาะ เพิ่นโลนลงแล้วเพิ่นก็เกิดเองจ้ะ ดอกไม้นี่บ่ได้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก หน้านี่ก็หน้าฝน ฝนตกใส่ก็ดอกไม้ ดอกไม้ดอกไหลก็งาม ค่าหม่องนี่ก็มีอยู่ ต้นนี่ก็ยังเหลืออยู่จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี่ก็ยังเหลืออยู่จ้า นี่บักม่วง บักม่วงจ้ะ กันนี่หน่วยหนึ่งเหลืออยู่จ้ะ อยู่ตัวใดอยู่ต่ำก็บ่เหลือจ้ะนี่ โอ้ย มีเบิ่งแต่แข้วเพิ่นมาสับแล้วนี่จ้ะเนี่ย แน่แข้วไก่ <laughs> นี่ก็มีอยู่จ้ะพุ่น อยู่ทางพุ่นมีอยู่หลายหน่วยอยู่จ้ะ อยู่ต่ำๆ กับคุณไก่ก็ลอยไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก หน้านี่ก็หน้าฝน ฝนตกใส่ก็ดอกไม้ ดอกไม้ดอกไหลก็งาม นี่ก็มีอยู่จ้ะพุ่น อยู่ทางพุ่นมีอยู่หลายหน่วยอยู่จ้ะ อยู่ต่ำๆ กับคุณไก่ก็ลอยไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ บ่ค่อยจื่อ หน่วยบักใหญ่จ้ะเพื่อนๆ นะ หน่วยใหญ่จ้านะ ให้เพื่อนๆ เบิ่งจะหลายหน่วยอยู่ เพิ่นมาลอยจ้ะเนี่ย อยู่ฝั่งพุ่นก็มีอยู่จ้ะ อยู่ฝั่งนั่นก็มี พาเพื่อนๆ มาเลาะเบิ่ง โอ้ หญ้าม่วงจ้ะ กันนี่หน่วยหนึ่งเหลืออยู่จ้ะ อยู่ตัวใดอยู่ต่ำก็บ่เหลือจ้ะนี่ โอ้ย มีเบิ่งแต่แข้วเพิ่นมาสับแล้วนี่จ้ะเนี่ย แน่แข้วไก่ <laughs> งามจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ก็เพิ่นเกิดเองดอกจ้ะ บ่ได้ปลูกจ้ะพี่น้อง ดอกไม้เกิดเองจ้า ก็สวยๆ งามจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ก็เพิ่นเกิดเองดอกจ้ะ บ่ได้ปลูกจ้ะพี่น้อง ดอกไม้เกิดเองจ้า ก็สวยๆ ม่วงจ้ะ กันนี่หน่วยหนึ่งเหลืออยู่จ้ะ อยู่ตัวใดอยู่ต่ำก็บ่เหลือจ้ะนี่ โอ้ย มีเบิ่งแต่แข้วเพิ่นมาสับแล้วนี่จ้ะเนี่ย แน่แข้วไก่ <laughs> ศพไก่จ้ะ มาตอดแล้วสิได้เอาอันมาห่อพุ่นหน่วยหนึ่งอยู่ทางพุ่นจ้ะ สองหน่วย บ่แม่นหน่วยหนึ่งจ้ะ ได้เอาถุงมาห่อไว้ หยังล่ะ ถ้ำสาว <laughs> ให้เพิ่นอันขึ้นเป็นพุ่มงาม บ่ให้เพิ่นต้นใหญ่จ้ะ ปีนี้บ่ได้ตัด นี่เพิ่นก็กำลังงามจ้ะ กำลังงาม กำลังงาม ม่วงจ้ะ กันนี่หน่วยหนึ่งเหลืออยู่จ้ะ อยู่ตัวใดอยู่ต่ำก็บ่เหลือจ้ะนี่ โอ้ย มีเบิ่งแต่แข้วเพิ่นมาสับแล้วนี่จ้ะเนี่ย แน่แข้วไก่ <laughs> ม่วงจ้ะ กันนี่หน่วยหนึ่งเหลืออยู่จ้ะ อยู่ตัวใดอยู่ต่ำก็บ่เหลือจ้ะนี่ โอ้ย มีเบิ่งแต่แข้วเพิ่นมาสับแล้วนี่จ้ะเนี่ย แน่แข้วไก่ เพิ่นมาหลอยจ้ะเนี่ย อยู่ฝั่งพุ่นก็มีอยู่จ้ะ อยู่ฝั่งนั่นก็มี พาเพื่อนๆมาเลาะเบิ่ง โอ้ หญ้าเนี่ยห่อไว้จ้ะ คันบ่ห่อไว้บ่ได้จ้ะ คุณไก่เพิ่นลักจ้ะ บักม่วงตัวนี้ก็ยังอยู่จ้ะเนี่ย บักม่วงห่อไว้เรียบร้อย <laughs> ห่อไก่เรียบร้อยจ้ะ ยังหลายอยู่ ยังหลายหน่วยอยู่จ้ะ บักม่วง เป็น 10 อยู่จ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นหมู่จ้ะ เป็นรุ่นหมู่ ต้นไม้ต้นไรก็งาม บ่ค่อยจื่อ หน่วยบักใหญ่จ้ะเพื่อนๆนะ หน่วยใหญ่จ้านะ ให้เพื่อนๆเบิ่งจะหลายหน่วยอยู่ อาจสิแนมบ่เห็นเนาะ เพื่อนๆก็ได้ อาจสิแนมบ่เห็น มีหลายหน่วยอยู่จ้ะ ต้นนี้ก็ได้ อ้าว อันนี้ก็ต้น เอาปุ๋ยมาใส่ให้เพิ่นจ้ะ เนี่ย อ้าว เพื่อนๆ อ่ะ ชมส่ำนี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ นี่ก็มีอยู่จ้ะพุ่น อยู่ทางพุ่นมีอยู่หลายหน่วยอยู่จ้ะ อยู่ต่ำๆกับคุณไก่ก็ลอยไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ บักม่วงตัวนี้ก็ยังอยู่จ้ะเนี่ย บักม่วงห่อไว้เรียบร้อย <laughs> ห่อไก่เรียบร้อยจ้ะ ยังหลายอยู่ ยังหลายหน่วยอยู่จ้ะ บักม่วง ปีนี้ยายลีบ่ได้ตัดให้เพิ่นต่ำลง ให้เพิ่นป่งใหม่ เพิ่นก็ป่งแล้วจ้ะ นี่ป่งแล้ว บ่ได้ตัดให้ ปีนี้ยายลีบ่ได้ตัดให้เพิ่นต่ำลง ให้เพิ่นป่งใหม่ เพิ่นก็ป่งแล้วจ้ะ นี่ป่งแล้ว บ่ได้ตัดให้ ตัวใดต่ำก็เอาไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ มันอยู่ต่ำๆจ้ะ อยู่นี่ก็มีจ้ะ สองหน่วย สามหน่วยอยู่เทิงจ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นจ้ะ อีกแล้วจ้ะ บ่ห่อไว้บ่ได้ คุณไก่ คุณไก่สิเอาไปกินก่อนจ้ะ หยังล่ะ ทำสาว <laughs> ให้เพิ่นนั่นขึ้นเป็นพุ่มงาม บ่ให้เพิ่นต้นใหญ่จ้ะ ปีนี้บ่ได้ตัด นี่เพิ่นก็กำลังงามจ้ะ กำลังงาม กำลังงาม นี่ก็มีอยู่จ้ะพุ่น อยู่ทางพุ่นมีอยู่หลายหน่วยอยู่จ้ะ อยู่ต่ำๆกับคุณไก่ก็ลอยไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ ต้นบักนาวที่ยายลีถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเพิ่นสิตายนะจ้ะ อันใบเพิ่นกรอบสิตายนี่ บ่สิตายบ่ตายแหละ ตายบ่ตายพี่น้อง บ่ตาย กำลังงาม ผู้ดูกินก็กินจ้า เอามาลวกกิน ก็มาส้มบักม่วงต้นเนี่ย สบไก่จ้ะ มาตอดแล้วสิได้เอาอันมาห่อพุ่นหน่วยหนึ่งอยู่ทางพุ่นจ้ะ สองหน่วย บ่แม่นหน่วยหนึ่งจ้ะ ได้เอาถุงมาห่อไว้ เนี่ย ห่อไว้จ้ะ คันบ่ห่อไว้บ่ได้จ้ะ คุณไก่เพิ่นลักจ้ะ แห้งหลาย แห้งหลายเนี่ยจ้ะ นี่ กำลังงาม ผู้ดูกินก็กินจ้า เอามาลวกกิน ก็มาส้มบักม่วงต้นเนี่ย เป็น 10 อยู่จ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นหมู่จ้ะ เป็นรุ่นหมู่ ต้นไม้ต้นไหลก็งามจ้ะ เอาปุ๋ยมาใส่ให้เพิ่นจ้ะ เนี่ย เพื่อนๆ อ่ะ ส้มส่ำนี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ อีกแล้วจ้ะ บ่ห่อไว้บ่ได้ คุณไก่ คุณไก่สิเอาไปกินก่อนจ้ะ ผักกระถินจ้ะ นี่ก็ผักกระถิน ผักกระถิน ผักกระถิน อ้าว ต้นน้อยหน่าหรือว่าหลาย แห้งหลายเนี่ยจ้ะ นี่เป็น 10 อยู่จ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นหมู่จ้ะ เป็นรุ่นหมู่ ต้นไม้ต้นไหลก็งาม อีหยังซื่อยากๆ อยู่มงกุฎกษัตริย์ ว่าสมมุติเพิ่นว่าฮื้ออีหยัง นี่ก็บ่ตายจ้า คืนมาแล้ว คืนมาแล้วจ้า ต้นเหี่ยวๆ ว่าเพิ่นสิตายบ่ตายจ้ะ เพิ่นกำลังออกดอกให้เห็นจ้ะ บ่ทันได้เอา เพิ่นมาหลอยจ้ะเนี่ย อยู่ฝั่งพุ้นก็มีอยู่จ้ะ อยู่ฝั่งนั่นก็มี พาเพื่อนๆ มาเลาะเบิ่ง โอ้ หญ้าเนี่ย ห่อไว้จ้ะ คันห่อบ่ห่อไว้บ่ได้จ้ะ คุณไก่เพิ่นลักจ้ะ ตัวใดต่ำก็เอาไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ มันอยู่ต่ำๆ จ้ะ อยู่นี่ก็มีจ้ะ สองหน่วย สามหน่วยอยู่เทิงจ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นจ้ะ ตัวใดต่ำก็เอาไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ มันอยู่ต่ำๆ จ้ะ อยู่นี่ก็มีจ้ะ สองหน่วย สามหน่วยอยู่เทิงจ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นจ้ะ งามจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ก็เพิ่นเกิดเองดอกจ้ะ บ่ได้ปลูกจ้ะพี่น้อง ดอกไม้เกิดเองจ้า ก็สวยๆ บักม่วงตัวนี้ก็ยังอยู่จ้ะเนี่ย บักม่วงห่อไว้เรียบร้อย <laughs> ห่อไก่เรียบร้อยจ้ะ ยังหลายอยู่ ยังหลายหน่วยอยู่จ้ะ บักม่วง เบิด เพิ่นคืนมาอยู่จ้ะ คืนมา คืนมาคือเก่าจ้ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก หน้านี่ก็หน้าฝน ฝนตกใส่ก็ดอกไม้ ดอกไม้ดอกไหลก็งาม บ่ได้ปลูกจ้ะ เนี่ย ดอกไม้ดอกไหลก็บ่ได้ปลูกจ้า บ่ได้ปลูก บ่ได้ปลูก อันนี้ก็เกือบตายจ้ะ ผักกระถินจ้ะ นี่ก็ผักกระถิน ผักกระถิน ผักกระถิน อ้าว ต้นน้อยหน่าหรือว่าบักเขียบก็เป็นดอกให้กินอยู่จ้ะ ทุกปีก็ได้ ก็นี่เกือบตายจ้ะ นี่ก็เกือบตาย เพิ่นขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่หว่างแล้งนี่หดน้ำก็บ่อยู่จ้ะ เหี่ยว นี่ก็มีอยู่จ้ะ พุ้น อยู่ทางพุ้นมีอยู่หลายหน่วยอยู่จ้ะ อยู่ต่ำๆ กับคุณไก่ก็ลอยไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ เอาปุ๋ยมาใส่ให้เพิ่นจ้ะ เนี่ย เพื่อนๆ อ่ะ ชมส่ำนี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ ข่าหม่องนี่ก็มีอยู่ ต้นนี้ก็ยังเหลืออยู่จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ยังเหลืออยู่จ้า นี่บักม่วง บักม่วง ตัวใดต่ำก็เอาไปหลายหน่วยแล้วจ้ะ มันอยู่ต่ำๆ จ้ะ อยู่นี่ก็มีจ้ะ สองหน่วย สามหน่วยอยู่เทิงจ้ะ เพิ่นเป็นรุ่นจ้ะ หยังล่ะ ทำสาว <laughs> ให้เพิ่นนั่นขึ้นเป็นพุ่มงาม บ่ให้เพิ่นต้นใหญ่จ้ะ ปีนี้บ่ได้ตัด นี่เพิ่นก็กำลังงามจ้ะ กำลังงาม กำลังงาม บ่ได้ปลูกจ้ะ เนี่ย ดอกไม้ดอกไรก็บ่ได้ปลูกจ้า บ่ได้ปลูก บ่ได้ปลูก อันนี้ก็เกือบตามจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ก็เพิ่นเกิดเองดอกจ้ะ บ่ได้ปลูกจ้ะพี่น้อง ดอกไม้เกิดเองจ้า ก็สวยๆ สบไก่จ้ะ มาตอดแล้วสิได้เอาอันมาห่อผุ่นหน่วยหนึ่งอยู่ทางผุ่นจ้ะ สอง